ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในช่อง GameHub นะครับ อืม ก็วันนี้ผมจะมาขาย ไอ ดี เกม Ranger นะครับ ก็นี่เป็น ไอ ดี หลักที่ผมเล่นมาเองนะครับ ก็ใครที่อยากติดต่อซื้อก็มาติดต่อที่เฟซผมได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูป แล้วก็ขึ้นชื่อไว้ให้ฮะ ขึ้นชื่อเฟซแล้วก็รูปเฟซเลยคือ แล้วไม่ต้องมาถามใต้คลิปอีกนะว่าพี่เฟซพี่ชื่ออะไร เออ นั่นแหละ ผมขึ้นให้ดูแบบหน้าโด่งๆโต้งๆตรงนี้เลยอะ อย่าข้ามเว้ย อย่าข้าม <laughs> ดูไปให้หมด <laughs> ก็ละครับ ก็เราพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่า ก็ราคานี่ก็ผมขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะฮะ ก็สำหรับใครที่จะซื้อสำหรับเป็น wallet นะ มันแพงไปวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แต่ถ้าใครซื้อผ่านธนาคารก็ผมจะคิดแค่สามร้อยนะครับ อืม แต่ถ้าใครซื้อผ่าน wallet ผมจะคิดสามร้อยห้าสิบ เพราะว่าผมต้องการเงินเข้าให้เงินเข้าในธนาคารน่ะ เพราะว่าถ้าเกิดผมเอาเงินเข้าไปใน wallet มัน มันเอาออกมาธนาคารไม่ได้ไงครับ เงินมันไม่พอเอาออกมาโอนใส่ธนาคารนั่นแหละ อืม ก็ผมต้องการเอาเงินที่ธนาคาร เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดใน wallet ถ้าใครจะซื้อใน wallet ผมคิดสามร้อยห้าสิบ แต่ว่าไม่แน่ฮะ ลองทักมาในเฟซถามดูว่าลดได้หรือเปล่า แต่ผมอาจจะไม่ลด คือแบบผมต้องการตังใส่ธนาคารจริงๆเว้ย เออ ก็ไอดีนี้มีคิริวแม็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อืม แต่ว่าไม่สามารถสลับได้นะครับ ก็นั่นแหละ เออ ส่วนจระเข้นี่ก็มีนะ แล้วก็จระเข้นี่สามารถทำแม็กได้ เพราะว่าตอนนี้ผมมีกบ ผมมีกบดำอยู่สิบแปดตัว กบดำแปดดาว เออ ผมมีสิบแปดตัว แล้วก็กบชมพูอีกสี่ตัวครับ เออ นั่นแหละ แล้วก็เอาหอคอยนี่ผมยังไม่ได้เล่นครับ ก็ถ้าเล่นจบก็จะมีกบดำสิบเก้าตัว แล้วก็กบชมพูห้าตัวครับ ส่วนกบแดงถ้าเล่นรวม ถ้ารวมในหอนี่ไว้ด้วยก็จะมีทั้งหมด สามสิบ สามสิบแปดตัว กบแดงแปดดาว ซุปเปอร์เรโอนาร์ดแปดดาวอ่ะ เออ ใช่ป่าวะ มันเรียกซุปเปอร์เรโอนาร์ดป่าวะ น่า น่า น่าจะแหละ เออ มีทั้งหมดสามสิบแปดตัวนะครับ ก็ของที่มีคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวให้ ให้เข้าไปดูเลยจริงๆดีกว่า เออ เดี๋ยวมันใจนี่เข้าไปใหญ่นี่ เนี่ย กบชมพูสี่ตัวนะ สี่ตัว ถ้ารวมกับในหอก็เป็นห้าตามที่ผมพูดเมื่อกี้ ส่วนตัวข้างในนี้ก็มีประมาณนี้ บันนี่ผมก็ยังไม่ได้ทำแบบไอ้นี่ เพราะเดือนที่แล้วผมเล่นแค่ครึ่งเดือนไง เลยเก็บบันไม่ครบ เออ ก็มีตัวอยู่ประมาณนี้นะ ส่วนกบ เดี๋ยวไปดูกบ เนี่ยกบ กบดำ กบดำก็มีทั้งหมดสิบแปดตัวตามที่ผมบอก แล้วก็รวมอีกหนึ่งตัวที่ได้จากหอก็เป็นสิบเก้าครับ ส่วนตัวพวกนี้ที่ไม่ได้ทำก็มีอยู่นิดหน่อย บันนี่ก็บอก <laughs> เก็บ เก็บไม่ครบ ก็เลยขี้เกียจทำครับ เออ เก็บไปได้แค่ครึ่งเดือนไง นี่ ส่วนขี้ริวมีสองตัวนะ ใครจะไปปั้นสองตัวใช้เล่นก็ตามไป <laughs> แต่คงไม่น่ามีใครทำ แล้วก็สลับไม่ได้ด้วยเสียดายอะ จะเข้ก็มีสองตัวเหมือนกัน เออ นี่มีไอตัวพวกนี้ด้วยฮะเพราะตอนนั้นตอนผมเริ่มเล่นก็มันสุ่มได้มาพร้อมกับไอเนี่ยเออแล้วก็มีดาวินชีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีฮิเมะก็ใครอยากไปทำเอามาใช้ก็ใช้ได้นะแล้วก็มีเจสสิก้าผมกะว่าจะทำมาใช้อยู่ ส่วนกบก็เนี่ย มีกบแดงแปดดาวก็มีอยู่ทั้งหมดสามสิบแปดตัวไอ้สามสิบเจ็ดตัวหรือสามสิบแปดไม่รู้ถ้าจำไม่ได้แต่ถ้ารวมไอ้นั่นคือเกินสามสิบแปดแน่นอนรวมหออืมก็เอาไปปั้นตัวเล่นได้สบาย ก็แล้วแต่ว่าจะเกลือไหมส่วน พี วี พี ก็ผมไม่ได้เล่นไว้นะฮะแต่ถ้าใครเล่นแล้วเฝ้าดีๆจนจบลีกก็ สามารถจบที่เพชรสามได้อยู่นะเพชรสามเพชรสองอะถ้าใครเฝ้าดีๆแต่ผมไม่ได้เล่นไงเออ ผมผมไม่ได้ login ด้วยซ้ำเดือนนี้ผม login ไปทั้งหมด สิบเอ็ดหรือสิบสองวันนี่แหละเออ ส่วนห้องทดลองก็ผมไม่ได้อัพนะผมอัพไอ้นี่เต็มแล้วแต่ว่าไอ้นี่ยังไม่อัพที อัพอัพอัพทิ้งไว้หน่อยแล้วกัน ส่วนไอ้ไอ้พวกไอ้นี่ก็ มีตามที่เห็นนะมีนิดๆหน่อยๆครับมียี่สิบสามสิบอัน ส่วนในพวกนี้ก็มีประมาณเก้าสิบ แปดสิบ ร้อยอันเพราะว่าผมเอาไปย่อยทิ้งหมดแล้วไง เอาไปย่อยแล้วไปสุ่มกบดำอ่ะ อืม ก็น่าจะประมาณนี้แหละเออแล้วก็เรื่องเกียร์ เกียร์ผมก็ไม่ได้มีมากเลยนะก็เป็นเกียร์พื้นฐานหกดาวธรรมดาเลย นั่นแหละเออ ส่วนผมนะ เลื่อนลงไปข้างล่างดูส่วนไอ้พวกเกียร์ห้าดาวนี่ผมก็อัพอัพทิ้งอัพทิ้งไว้ก็มีประมาณ เจ็ดแปดสิบ ชิ้นได้หรือไม่ก็มีเป็นร้อยชิ้นเลย เนี่ยผมอัพทิ้ง max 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 ไว้เยอะมาก อืม เอาไปอัพขึ้นกันเองนะเพราะว่าตอนนี้ตังก็มีอยู่สามร้อยกว่า เอ็ม ผมไม่ได้ใช้ แล้วก็ไอ้เรื่องอัปเกรดอัปเกรดเออผมอัพไว้ที่อยู่สี่สิบเก้าผมไม่ได้อัพขึ้นไปต่อทีตอนนี้ ก็มีตังอยู่ก็ไปกดอัพกันเอา <laughs> แต่ไม่น่าจะพอจนถึงห้าก็ไม่รู้พอไหมนะ ส่วนด่านก็ผมก็เล่นตันแล้วเหมือนกันนะก็แง่แหละ <laughs> แล้วก็สะสมสะสมไม่เกี่ยวสะสมไม่เกี่ยวเฮ้ยเข้าไปทำไม ก็ดูตัวที่ผ่านผ่านมาไม่ได้เลยตัวใหม่ ก็มันต้องดูตรงไหนว่าสมบัติเนี่ย เฮ้ย มันดูสมบัติตรงไหนแล้ววะ มันต้องเข้าไปดูข้างในอย่างเดียวเนี่ย ก็น่าจะเข้าดูข้างในอย่างเดียวสมบัติก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทุกอย่างนะครับของหลังๆนี่ผมขี้เกียจเก็บเนี่ยเออ ปึ๊บตึ๊บตึ๊บแต่หลังจากไออันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดละ เออหลังจากอันนี้ลงไปอ่ะ ก็ทุกอย่างที่จะพูดก็มีเท่านี้ไอดีนี้ก็อยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาท อืม เท่านั้นแหละแต่ถ้าเกิดโอนทางธนาคารก็เหลือแค่สามร้อยนะครับ ก็เข้าใจกันไว้ด้วยก็มีเท่านี้แหละครับ หรือไม่ก็ลองทักมาถามได้เออว่ามันลดได้ไหม <laughs> ยังจะพูดย้ำอยู่นะจังหวะนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละอืมก็ถ้าเกิดใครชอบก็ลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยใครอยากจะซื้อก็ทักมาได้ฮะในเฟซผม อืม บายฮะแล้วเจอกัน